กับเรียนท่านประธานคะ ก่อนอื่นนั้นต้องกราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ประเด็นของคุณหมอชลน่านที่ได้ซักถามทำไมที่เรา เอาข้อสังเกตข้อนี้มากราบเรียนว่า กรรมาธิการคณะที่เราไป เราเห็นสภาพความเป็นจริง สิ่งที่ ชาวเขาร่วมรบกับกองทัพบก
ชคสชเขาสมัครช
ชาวเขาที่อาสาสมัครร่วมรบกับกองทัพบกถามว่าบางคนนะคะท่านประธานที่เคารพค่ะ ขาข้างหนึ่งไม่มีค่ะ ทุกคน เราเห็นความพิกลพิการในสิ่งที่เขาต่อสู้ในฐานะเขาเป็นคนไทย
พิการ
ทำไมพวกเราถึงบรรจุว่ากองทัพต้องช่วยเหลือเยียวยา ตกลงกับเขาเขาบอกว่าไม่มีสัญญาลูกผู้ชายไม่มีเอกสารแต่เป็นคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชาย เราไปเห็นภาพวันนั้นนั่นไปเองนะคะ
เขตน้อยเพชรบูรณ์
ที่เข่งน้อยเพชรบูรณ์ท่านประธานคะเขาพูดทั้งน้ำตา เขาพูดทั้งความรู้สึกพูดถึงความ อารมณ์ร่วม แห่งความไม่เชื่อมั่น ในกองทัพบก สิ่งเหล่านั้นเรามาพิจารณาต้องขอบคุณท่านกรรมาธิการทุกท่านที่ร่วมเดินทาง เราเห็นภาพแล้วเราถึง บรรจุเข้ามาว่าเป็นข้อสังเกตว่ากองทัพบกต้องเยียวยาอย่างต่อเนื่องในข้อแม้กระทั่งที่ทำกินที่อยู่ที่อาศัยในข้อกฎหมายได้เห็นแล้วขอบคุณจริงๆที่ท่านสมาชิกทุกท่านยี่สิบกว่าท่านที่กรุณา ไม่ว่าเรื่องสถานภาพไม่ว่าเรื่อง ที่ท่านมองเห็นว่าลูกหลานเราเกิดท่านอนุรักษ์บุญสน ที่ท่านว่าเกิดมาแล้วเนี่ยความเป็นแม่เราสะท้อนความรู้สึกใช่ เราเห็นว่าความเป็นคนไทยแต่ภาพวันนี้ที่เกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ เนี่ยไม่ได้ ไม่ใช่เป็นชาติพันธุ์แต่หลายท่าน ที่นั่งตรงนี้เป็นแล้วรอคอยวันนี้มานานแม้กระทั่ง ท่าน หกสิบหกทับสองสาม ที่หลายคนที่เอ่ยมา เชื่อไหมคะท่านสิ่งที่ เราได้เห็นมันไม่ตรง กับความเป็นจริง นั่นคือสาเหตุหนึ่งและความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือ ผู้ร่วมรบพัฒนาชาติไทยต่อสู้เพื่อประเทศชาติ แล้วกองทัพเราก็ไปรับปากไว้อีก ก็ไม่ทำตามอีกสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่า จริงไหมความเชื่อมั่นแก่ชาติพันธุ์เขามีขนาดไหนพอเข้ามาถึงตรงนี้ต้องเรียนกราบเรียนว่า กรรมาธิการทุกท่านเราไปศึกษาเราไม่ได้นั่งเทียนเขียนเอาแต่เราไปเห็นข้อเท็จจริงในประเด็นที่ทุกท่านที่ฝากเรามาถ้าท่านมีข้อมูล ส่งให้เราด้วยนะคะที่เรื่องสถานภาพฐานะของตัวบุคคลด้วย สวัสดิการต่างๆจะตามมา ขอบคุณที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือในฐานะที่พวกเราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติขอบคุณท่านสมาชิกที่ร่วมอภิปรายขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและให้ข้อสังเกตข้อคิดเห็นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อนำสู่การแก้ไขและนำสู่ความสมบูรณ์แบบของพรบฉบับนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในฐานะกรรมาธิการทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะ